สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ กับรายการ One News at Korat 4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ครั้งที่ 8 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ โดยมีดิฉันนางสาวนวรัตน์รัตนศรีวรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ภายในรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของรู้กฎหมายคลายทุกข์โดยคุณสมส่วนสาสิมนิติกรชำนาญการพิเศษค่ะ ช่วงของศึกษานิเทศเพื่อนคู่คิดมิตรคู่โรงเรียนท่านผู้ชมจะได้พบกับว่าที่ร้อยตรีอรรถพลสวัสดิ์ญาติ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษค่ะ ช่วงรอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขตท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูแสงระวีสายสุด ตามด้วยการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศในกิจกรรมประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินค่ะ และช่วงสุดท้ายของรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครู โดยท่านดำเนินเพียรค้า 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at Korat 4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ